ลูกชายต่างก็หัวร่อต่อกระซิกหวังว่าจะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์อย่างแน่นอนผลสุดท้ายเจ้านาคของเรานั้นกลับมาทำกันแต่ความชั่วเอาข้าวเช้าเป็นข้าวเพลเอาข้าวเพลเป็นข้าวเย็นบวชเขาแล้วเจ้านาคไม่เคยพร่ำสวดมนต์ภาวนาให้กับญาติโยมทั้งสองเลยเมื่อญาติโยมทั้งสองของเจ้านาคตายไปแล้วยมบาลเขาจะเอาโซ่มารัดกลึงกึงพันตัวยมบาลจะถามว่าอยู่ในเมืองมนุษย์นะบริสุทธิ์กันแค่ไหนทำบุญอะไรกันมาบ้างตากับยายคือคือพ่อกับแม่ของเจ้านาคก็นั่งยองๆยกมือประคองหน้าว่าข้าแต่พระพุทธเจ้าข้าอยู่ในเมืองมนุษย์ได้บวชบุตรชายได้หนึ่งองค์ยมบาลจึงว่าบาปอื่นหมื่นนั่นไม่เป็นอะไรเพราะคุณพ่อกับคุณแม่ทั้งหลายเมื่อได้บวชลูกชายก็จะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์อย่างแน่นอนเจ้านาคเอ๋ยวันพรุ่งนี้นะเจ้าจะไปอุปสมบทเจ้าจงหันหลังไปสั่งญาติโยมทั้งสองตลอดกระทั่งพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตาและยายทางซ้ายและขวาวันนู้นแน่พระองค์พระพุทธองค์เขาเอาผ้าเหลืองมากองและฉีเฉียงทิศอุดรใกล้ประตูป่ามองเห็นอยู่ลิบๆสองตาของเจ้านาคอยากกระพริบรีบสาวเท้าก้าวไอ้พุทธันพระพุทธองค์เถิดหนาในวันพรุ่งนี้ ถ้าบิน ถ้าบาทนะอย่าไปมองสีกาห้ามดู ลูกตานวแนนทลามไตเสื้อใจพา จะเกิดกรรมนะหน่อยจะเดินหน้า สิง จะตามลงจะหลับจะนอน พักผ่อนกายจะเห็นแก่สบายแล้วนอนตกมาจงปิดกุฏิละกันเสียให้มันคง ถ้าหลับลง ลำบากใจ ว่าเรา ไอ้นว่าเจ้าสิทธิวัดละไว้ใจ ไม่ได้มันจะพาใครใคร เข้ามาแอบดู จะมัวไปเล่นอยู่กับเพลงไว้อดนะเดี๋ยวท้องจะอดนะไม่มีข้าวใส่ละมันบนมันท้องและให้มันท้องถึงใจ นะเราบวชใหม่ๆและถามไทยอาจารย์สินรักไม่น้อย